เฮือนน้องนิดเนาะกำลังใส่ประตูใหม่เด้อทุกคนเด้อใส่ประตูใหม่สนับสนุนโดยจากน้องบีเนาะมาใส่ประตูให้ <laughs> ออกหกเนี่ยเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมันหกเนี่ยเพราะว่าเฮือนบ่ทันได้มีหยังน้องนิดขี้คร้าน
มันหายกูเดินขี้ลาย
งามแล้วน้องนิดตุ้ยๆเดี๋ยวนี้พอนี่ใหญ่บ่ได้สูงแล้ว <laughs> นี่เนาะกำลังใส่ป้ากำลังใส่ตัวนี้พันได้ทาสีเอาในห้องน้องนิดห้องน้องนิดพอได้เอาผู้ชายมานอนในห้องเนาะใส่ประตูแล้วเพิ่นว่าทาสีเรียบร้อยใส่เรียบร้อยเนาะทุกปล่องทาสีเรียบร้อยเนาะห้องน้องนิดเรียบร้อยห้องเพิ่นจะบ่มีเตียงเนาะมีแต่ปูผ้าห่มผ้าห่มนี่ก็สิหกแน่เนาะเพราะว่ากำลังบ่ทันได้เมียนเนาะยังบ่ทันได้เมียนนั่นนะหกแฮงเนาะ
นะ นี่ไง หนาสดหนาสโรงมาก
สดเนาะทุกคนเนาะเออน้องนิดบ่มีโทรศัพท์เนาะอันนี้ก็ยืมของน้องหลิน <laughs> เพื่อสิติดต่อหาได้บ่แม่นง่ายเนาะเออมาเนาะมื้อนี้มารีวิวเรือนน้องนิดเด้อทุกคนเด้อสิรีวิวให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะบ่ได้ติดกับเรือนครัวเนาะเพิ่นยังบ่มีเงินเนาะเพิ่นมีเงินเพิ่นว่าเพิ่นสิก่อออกอีกเนาะเพิ่นบ่มีเงินเนาะช่วงนี้ขอเฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อยน้ำล้นไปว่าน้ำแหมจ้าร้านเพิ่นก็ขายผักเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาแกะผักอยู่หั้นนะเพิ่นกำลังเอาผักไปขายอยู่ตลาดเนาะเพราะว่าผักเพิ่นเอามาแต่ปากซองเนาะทุกคนเนาะเออเนาะเพิ่นกำลังแบบว่าลอกเอาอันเขียวๆมันออกหั้นเดะว่าไปติดให้ลูกค้ามันจั่งบ่ว่าบ่ลุบหลายเนาะนี่เนาะกำลังแปลงอยู่เด้อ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 กำลังสิใส่เนาะประตูห้องน้องน้องนิดเนาะตัวนี้กำลังเฮ็ดอยู่โทรหาใครน่ะ
ไม่เอาพวกที่เขาอย่างไรตรงนี้
ฮะ
โทรหาไม่เอาพวก
ว่าอะไรอะ
โทรหาเราที่เสียขี้เหาะนะ
เออข้อยถามความในจิตในใจจะข้อยเมื่ออยู่ข้อยถามความในใจจะในข้อยเมื่ออยู่สวรรค์หลายมื้อหลายเดือนจะเป็นแนวใดในจิตในใจจะถามความรู้สึก
บอกข้อยสั่งเจ้า
จักหน่อยข้อยสิได้ไปอยู่เลยแล้วใด
บ่สั่งน้องบีอย่าถิ้มข้อย ถิ้มน้องนิดไปอยู่
โทรศัพท์ก็บ่มีใช้เนาะทุกคนเนาะ
สวรรค์ โทรศัพท์ก็บ่มีใช้
อันนี้
น่าสงสารเลยของน้องของแม่
เอาแต่ของนอกของแม่มาใช้เนาะโทรหาก็ยากเนาะทุกคนเนาะบางเทื่อก็เติมเงินเนาะยืมของแม่เติมเงินเติมจนเอาอิหยังเกาะคะแนนแลกฟรีหั้นนะ <laughs> มาแลกเอาคะแนนโทรหากันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่ามาทุกข์เนาะทุกคนเนาะเออบัดยามมันบ่มีเนาะทุกคนเนาะโทรศัพท์ราคาเท่าใดก็บ่มีเงินซื้อได้ยามมันทุกข์ช่วงนี้ตอนนี้ก็ได้มาเนาะมาส่ำใกล้ฮอดเคาน์ดาวน์ก็สิเมือแล้วเนาะตอนสิมาสวรรค์คืนแล้วบ่อยู่กับน้องนิดแล้ว
เมื่อโลดสิบอก
จะบ่มีโทรศัพท์บอก
ข้อยสิบอกเจ้า
<laughs> นี่เนาะเอ้ยอย่ามาหน่อยเออเฮือนน้องนิดเลี้ยงม้าทุกคน นี่นี่นี่บ่แม่นอีพายุนนะ <laughs> อยู่บ่ได้มาโดนแล้วก็เอามาเอาหมอเอามาหลอกมาเลี้ยงติดหนีกูเอามาใส่กูเด้อเนาะมาสองโตนะเฮือนน้องนิดนี่ชื่อหยังวะ
กูมองยามเด็ก
ชื่อหยัง
จิบหายแบบบอกอีแพนด้ากับอีเฟิงโว
ฮะ
แพนด้ากับอีหยังนี่แหละจริงๆ
เอาแล้วชื่อตัวมาตัวเองก็บ่จื่อว่าชื่อผู้บ่าวนะบักใดก็จื่อได้ทุกคน
นมก็แบบ
<laughs>
นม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 
นั่นๆๆอย่าเครียดเขาเด้อเขาสิหนีป้าจะได้เดินหนึ่งนี้
บอ อ้าอิหยังตามแล้วนี้สัตว์สัว ตีนจนจิกอ้ายใส่นี่สูมันผักอิหยัง
ใช่
อยู่อันนั้นอยู่ไสนี่
นี่ใส่คุ้นๆเด้อคุ้นๆคุ้นๆนี่เทนนี่
แถวนี่เส้นนี่ แถวหันในปีกนี่แบบ
เอ
เออ
อเส้นนี่แหละ
เนาะ
เราตามกันทุกคน รีวิวเฮือนน้องนิดเนาะมื้อนี้เคยแต่รีวิวเฮือนตัวเองเนาะบ่ทันได้รีวิวเฮือนน้องนิดให้เบิ่งจักเทื่อเฮือนเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วร้อยเนาะกำลังได้อยู่ 70% ยังปูกะโลเนาะก็เฮ็ดทางหน้าเนาะแล้วก็ติดเพดานเนาะยัง 70% เด้อ
สมาคมเคยมาเฮ็ดเรือนไหม
รีวิวทางหน้าทางหน้าใส่เรียบร้อยแล้วประตูเนาะแล้วก็ยังอันนั้นบ่ทันได้ใส่แหวนเนาะเพราะว่ายังบ่มีเงินใส่แล้วก็ยังบ่ทันได้ใส่ท้องลมเรือนเพิ่นเนาะแล้วก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดทางหน้าบ่ทันได้แล้วโอ้หาก็แล้วหาก็แล้ว60 50 60เลยเนาะ 60% เนาะทุกคนยังหลายอยู่เนาะทางหน้าเรือนเพิ่นอันนี้ใส่ประตูเนาะใส่ประตูเนาะสร้างเพิ่นมาใส่ประตูให้กูลืมบอกมันเป็นให้กูเข้าไปนี่เนาะทุกคนเรือนน้องนิดเรื่องน้องนิดรีวิวค่ะรีวิวเรือนน้องนิดให้เบิ่งมี3ห้องเนาะเรือนเพิ่นก็นะนี่เนาะเรือนเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะเพิ่นมื้อนี้สร้างมาใส่ประตูเรือนให้ปกติหั้นอัดไว้ซื่อๆเนาะทุกคนมื้อนี้สร้างมาใส่ให้เนาะเพราะว่าก็อ้ายน้องบีเองเนาะมาใส่ลูกป้าเนาะมาใส่ให้หั้นนะมันก็สิราคาพิเศษถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะทุกคนเนาะมาใส่ค่ะสร้างใส่ประตูตีเพดานเนาะตกแต่งภายในเรือนก็ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เด้อนี่เนาะอิหยังก็บ่ทันแล้วเนาะ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີລົດເນາະ ເຮົາຈະໄປຖ່າຍອັນນັ້ນອັນນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີລົດຈັກເນາະ ຊິໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບບ່ອນໄກໆໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ກໍຢາກໄປຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຍັງໂຮມເງິນຊື້ລົດຈັກພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ຮອດອັນນັ້ນຊ້ຳ ເຮົາກໍໄດ້ເງິນ 4-5,000 ຂາຍເຄື່ອງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວງນີ້ເນາະ ຂາຍເຄື່ອງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຊ່ວງນີ້ກໍເລີຍຢຸດຂາຍເຄື່ອງກ່ອນ ມັນຫຼຸບຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຂາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍໄດ້ຢູ່ຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ຖ້າຫາວຽກເຮັດຢູ່ເດີຕອນນີ້ເນາະ. ຖ້າໃຜມີວຽກມີງານເຮັດຢູ່ປາກເຊກໍບອກແດ່ເນາະ. ທຳອິດກໍວ່າຊິມາຢູ່ສະຫວັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າມັນໄດ້ວຽກຢູ່ສະຫວັນກໍເມືອຢູ່ສະຫວັນເດີ. ວ່າຊິລອງມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ແຖວບ້ານນອກເບິ່ງຢູ່ສະຫວັນເນາະ. ລົດເຮົາກໍບໍ່ມີຂີ່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເອົາໃຫ້ອ້າຍຂີ່ໄປເຮັດວຽກຫັ້ນນາ ກໍເລີຍບໍ່ມີລົດຂີ່ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສມາໃສເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍເລີຍຢູ່ແຕ່ເຮືອນຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ກຳລັງເກັບກຳລັງໂຮມເນາະ ຈັກປີໃດຊິໄດ້ລົດຄືໝູ່ຄືຄູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊິໄດ້ເປັນຂອງຕົວເອງຫັ້ນນະ ຊິໄດ້ຊື້ເປັນຂອງຕົວເອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ກໍຢາກໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຢາກຊື້ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ມັນບໍ່ມີຊິຊື້ຫັ້ນນະ ແບບວ່າເສດຖະກິດມັນບໍ່ດີ ວຽກງານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຂດບ້ານນ້ອງນິດເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາ ເຮົາມາແຕ່ສະຫວັນໄດ້ 3-4 ມື້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍໄດ້ 3-4 ມື້ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າອັນນັ້ນເນາະ ນ້ອງນິດໂທນຳຫຼາຍຫັ້ນນະ ມາ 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 ຄິດຮອດຫຍັງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍມາ. ທຳອິດກໍວ່າຊິບໍ່ມາດອກ ມາສຸດທ້າຍກໍອີ່ຕົນນ້ອງນິດເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ວ່າຊິຊວນເພິ່ນຂຶ້ນເມືອນຳເນາະ ມັນຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ກໍລອງເມືອຢູ່ສະຫວັນເບິ່ງ ຊິລອງພາກັນເມືອຄ້າຂາຍຢູ່ແຖວບ້ານນອກເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ຖ້າມັນດີມັນກໍຄືຊິໄດ້ຢູ່ພຸ້ນ ແຕ່ຖ້າມັນບໍ່ດີກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່. ເງິນທຶນເຮົາກໍບໍ່ມີຊິມາລົງທຶນໄດ້ຕະຫຼອດເນາະທຸກຄົນ. ອາຊີບໃດທີ່ເຮົາເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍຢາກເຮັດໄປຕະຫຼອດຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍບໍ່ຢາກແບບໄປຫາເຮັດວຽກນຳຮ້ານນຳໂຮງ ເຮົາກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ວ່າຍາມໝູ່ປ່ອຍໝູ່ດ່າເນາະ ເຮົາກໍຢາກເປັນອິດສະຫຼະຂອງເຮົາເອງຫັ້ນນະ ແບບວ່າເຮັດໃນເປັນຫົວໜ້າຕົວເອງ ເປັນນາຍຕົວເອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ກໍຄືມັນຫຼຸບ ຫຼຸບ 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 ມັນຊິບໍ່ມີວ່າມື້ໃດ ເລື່ອງຫຼຸບມັນກໍມີເລື່ອງຫຼຸບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມັນກໍຕ້ອງມີມື້ໜຶ່ງ ມື້ໃດມັນກໍຕ້ອງມີມື້ທີ່ເຮົາໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເສດຖະກິດມັນກໍຊິບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຊິບໍ່ດີໄປດອກ. ບາດນີ້ເພິ່ນກໍຊິເປີດບ້ານເປີດເມືອງແລ້ວເນາະ ປີໜ້ານີ້ເນາະ ວັນທີ 1 ເດືອນ 1 2023 ເພິ່ນກໍຊິເປີດບ້ານເປີດເມືອງແລ້ວຫັ້ນນາ.